แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมไอป๊อก สองจุดห้า ครับผม ถ้ามันไม่มีก็คือมันก็จะเงียบแบบนั้นแหละ ส่งหน่วยจู่โจมเหล็กไป อุ้ยกัดกัดมึงคิดจะตีกับแกงกูอะโอ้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 กูไม่สู้แล้ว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 
Just bought some shoes, they light up, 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 up. I just got a pair of shoes, they light up, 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 up. Mad at my mama, her shoes don't light up, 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 up. Smack my grandma.
กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจง
คุณเจ็บแน่ เพราะคุณจะต้องเจอของจริง
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราจะมา fishing ข้างทางกันนะครับผมก็ช่วงนี้ฝนตกแล้วนะตกประมาณ สองสาม รอบเลยน้ำเข้าแล้วนะครับผมเริ่มมากันแล้วและนั่นก็เป็นโอกาสดีสำหรับนักตกปลาอย่างพวกเรานะครับมาแล้วสำหรับฤดูการตกปลาช่อนนะครับและรวมถึงปลาอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นกระสูบหรือชะโดนะครับในวันนี้ผมได้รับ challenge จากเพื่อนๆทุกคนนะครับให้ลองใช้เหยื่อตัวหนึ่งครับตัวนี้ขอกันเยอะมากๆนะครับเยอะแบบเยอะสุดแล้วแล้วกูก็เมินมาตลอดด้วยตอนนี้ก็คือไปอ่านมาแล้วก็เก็บ list มาแล้วนะเหยื่อตัวนั้นก็คือไอป๊อก สองจุดห้า ครับผมแหมมาแล้วนะครับสำหรับเหยื่อไอ้ป๊อกหลายๆคนอยากให้ผมรีวิวเหลือเกินนะมันเป็นกบกระโดดใช่ไหมอ่ามันเป็นกบกระโดดมันแค่ทรงมันเหมือนแบบป๊อปเลยนะสถานที่ที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นคลองสิบสามนะครับคลองสิบสามลำลูกกาแต่มันจะเป็นเส้นที่แบบว่าถ้าผมตรงไปข้างหน้าอีกอะมันจะเป็นธัญญะนะครับพอดีว่าเส้นเนี้ยผมเคยขับรถผ่านมานะตอนจะไปน้ำตกไอ้แถวแถวเขื่อนขุนด่านนะครับแล้วผมเห็นว่าแถวเนี้ยหมายมันน่าลองดีนะเดี๋ยวว่างๆนะครับถ้าได้ออกมาตกปลาข้างทางอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาลองเล่นแถวนี้ดูหน่อยนะก็วันนี้ว่างพอดีเลยนะครับแล้วก็ได้เหยื่อตัวใหม่มาพอดีก็เลยมาลองลุยกันเลยดีกว่านะครับสำหรับไอ้ป๊อก สองจุดห้า นะครับที่ผมเลือกมาวันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับก็ แดดก็ไม่ค่อยร้อนมากนะวันนี้ถือว่าแดดไม่แรงนะครับผมกำลังสั่งของมาปรับแต่งรอกสตีทอยู่นะครับคือ spool ตื้นนะกำลังหา spool ตื้นเอาไว้ตีเหยื่อเบานะครับเบาๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า spool เดิมของสตีทมันค่อนข้างจะเค้นนะผมตีแล้วผมรู้สึกเค้นๆนะก็หลังจากที่ช่องโดนปลดแบนก็ถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่ก็คือผมโดนปลดแบนแล้วนะฮะ โหตีเข้าพุ่มยากก่อนเลยไม้แรกไม้แรกสำคัญเสมอ action ของเขาก็จะประมาณนี้นะทุกคนเนี่ย มันก็จะกระโดดดึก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 มาอย่างนี้นะฮะ อ่าประมาณนี้นะ ทำไมกูตีไปโดนหญ้าตลอดเลยวะ มันเป็นโรคอะไรวะ เฮ้ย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 เอออย่าติดนะมึง ก็ตอนนี้ช่องเราติดแดงแบบ สองใบแดงแล้วนะฮะตอนนี้มันไปเก็บคลิปเก่าของผมนะก็ถ้าผมโดนแบนอีกทีนึงก็คือช่องปิวเลยก็จะโดน reset อีกทีก็คือวันที่สิบสามสิงหานะฮะเดือนเกิดพอดีเลยช่วงนี้ผมก็จะหายห้าวหน่อยนะฮะก็ก็เหมือนเดิมอะทำคลิปตกปลามันไม่ได้มีอะไรนะฮะแต่ว่าคลิปที่ผมโดนส่วนใหญ่เป็นคลิปเล่าเรื่องนะอ่าถ้าทุกคนดูคลิปเรื่องเล่าตอนนี้นะฮะ จะเห็นว่าเรื่องเล่าของคุณปืนนั้นไม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องของคุณปืนทำกูติดแดงนะครับกูก็เลยต้องลบทิ้งไว้ก่อนครับมันมันเสี่ยงเกินไปผมไม่เสี่ยงนะ อันตรายนะครับ
อย่าเข้าใกล้นะเด็กๆนะอันตราย
เดี๋ยวช่องโดนแบนขึ้นมาขำไม่ออกนะผมน่าจะ ดาวกับชีวิตแหละ ไม่มีปลา แหม่เบ็ดพร้อมเหยื่อพร้อมหมายพร้อมปลาอยู่ไหนวะเวลาไม่มีปลานะครับมันก็เหมือนกับ การที่เขาไม่มีใจ กูกูว่าคำนี้เหมือนกูเคยเล่นไปแล้วนะ ผมไม่เห็นปลาช่อนเลยนะ ผมเห็นแต่ปลาพวก ปลากระดี่ปลาตัวเล็กๆอ่ะ อันนี้มันล่องสวนเขาหรือเปล่าผมไม่อยากจะตกตรงที่มันเป็นของพื้นที่ห่วงห้ามนะฮะแต่กูไม่สนแล้วกูตกแล้วไอ้ กู search ก่อนเจ้าของอยู่ปะวะถ้ากูเห็นคนเดินออกมากูสตาร์ทรถกลับเลยนะ แต่หมายล่องแบบนี้น่ามีปลามากเลยนะผมตกล่องแบบนี้บ่อยมากเลยมันปลาช่อนเยอะจริงๆนะ คือแบบเดือดด้วยประเด็น ถ้ามันไม่มีก็คือมันก็จะเงียบแบบนี้แหละ เอาละครับสำหรับใครที่อยากได้เสื้อนะครับผมก็ขายอยู่ใน Facebook แล้วก็รายส่วนตัวของผมนะฮะก็ราคา สี่ร้อย บาทรวมส่งนะครับคุณจะได้สติกเกอร์หกตัวนะครับอย่างละสามคือสติกเกอร์ช่องกับสติกเกอร์รายการ เจ เค เอฟ นะครับผมและที่สำคัญนะครับกบยางพาเจ๊งนะครับขายอยู่ที่ร้าน เอฟ เอ็ม Fishing นะครับส่วน Facebook ส่วนตัวของผมผมจะไม่ค่อยขายสักเท่าไหร่นะครับเน้นขายส่งอย่างเดียวช่วงนี้นะครับกลัวภาระไปให้พี่ฝ้ายหมดนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราย้ายหมายกันฮะ ไม่น่ามีตัวนะตรงนี้ อะไรวะ แวะซื้อน้ำกินนะครับอากาศร้อนๆนะเริ่มร้อนแล้วมาร้านตรงแถวๆตรงนี้นะมีชิงช้าให้กูนั่งเล่นด้วยกูก็นั่งชิวๆนะครับ ปัญญาอ่อน ล่องสวนที่เป็นสวนมะพร้าวอย่างเงี้ยมันน่าเล่นมากเลยนะทุกคน ผมไปตกตกมานี่ปลาช่อนมีอื้อเลยนะ มีเยอะด้วย ไม่มีนะฮะตรงนี้เดี๋ยวเราขับไปข้างหน้าต่อฮะผมอยากเข้าไปตีตรงนี้นะแต่ ผมไม่อยากเข้าไปตรงที่มันแบบว่ามีบ้านคนข้างในหรืออะไรอย่างเงี้ยมัน ผมไม่แน่ใจไงว่าใช่ที่ของเขาหรือเปล่าแต่เขาไม่ได้เขียนป้ายว่าเออห้ามตกอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากจะมีปัญหานะเผื่อเขาไม่ได้เขียนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้านะฮะข้างหน้าน่าโดนมาก เนี่ยถ้าเป็นหมายแบบเนี้ยแบบข้างหน้าไม่ค่อยเป็นบ้านคนเท่าไหร่แล้วเราเดินพอตีได้อย่างเงี้ยเออผมยังกล้าตีนะ แต่ถ้าแบบเดินเข้าไปแล้วแบบโหบ้านคนเด่นเลยอะไรอย่างเงี้ยผมไม่กล้าไง ถ้ามันไม่มีตัวก็ กูตีไปไหนเนี่ยเฮ้ยกูตกมาต้องปีหนึ่งแล้วนะเฮ้ย กูตีไปไหนเนี่ยมึงตีไปไหนแจ็ค ผมมั่นใจใน Converse หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าครับว่ามันจะสามารถทำให้ผมเดินไปได้ ผมเห็นปลาช่อนขึ้นตรงนี้ว่ะ ไม่รู้นะบ่อใครนะ ผมตีไม่กี่ไม้แล้วกันนะเพราะว่าไม่อยากยุ่งไม่อยากยุ่งแต่กูยุ่งแล้ว ส่งหน่วยจู่โจมเหล็กไป รับรอง มีโอกาสโดนแน่ถ้าไม่โดนนี่ก็คือกูไม่ยุ่งกับมึงละเพราะว่ากูเห็นปลาช่อนกับปลานิลขึ้นเรื่อยๆเลยกูว่านะ ปลาเลี้ยงแน่นอน คือมันไม่กัดอะไรเลยอ่ะมันไม่เอาอะไรสักอย่างเลยแสดงว่ามันเป็นปลาเลี้ยงแบบให้อาหารอย่างเงี้ย อุ้ยอุ้ยกัดกัด อุ้ยมันกัดมันกัด อุ้ยเบรกหวานไปนิดโอ้โหดังเก๊กเลยเมื่อกี้กู มาแล้วครับมาแล้วปลาของเรานะฮะและนี่ก็คือปลาวูดนะครับ
อยู่เหมือนคนบ้าไอ้ควายเหมือนอยู่ในโลกการ์ตูนไอ้
ปลาสติ๊กนะ หลายคนยังไม่เคยได้ปลาตัวนี้นะฮะผมอยากจะบอกว่าอันนี้มีสายพันธุ์ว่าปลาสติ๊กนะครับผม น่ะเป็นปลาชนิดหนึ่งนะฮะแดกไม่ได้นะฮะไร้ค่าชิบหายเลย ผมโดนกัดทุกคนแต่กัดไม่อยู่ แป๊บนึงนะโดนกัดโดนกัด โดนกัดต่อหน้าเลยอะ เดี๋ยว เราเปลี่ยนเหยื่อฮะ ต่อไปกบยางดู เดี๋ยวลองเล่นพาเจ๊งดูฮะ เผื่อจะกัดนะเพราะว่าเมื่อกี้มันมันกัดผมแบบ แน่นมากอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเอาเจนสามไปลุยดูนะ เผื่อจะโดนนะฮะ แม่งมีหลายคนถามเหลือเกินว่าเจนสามเนี่ยมันเป็นหนูใช่ไหมกูจะบอกอะไรให้พวกมึงฟังนะว่าเจนสามเนี่ยมันเป็นแมวมันไม่ใช่หนูและตัวไหนมันบอกว่าเป็นหนูนะเดี๋ยวกูจะตบหน้าให้ กูแค่ออกแบบมาไม่เหมือนแมวแค่นั้นแหละกูพยายามทำให้มันเป็นแมวให้ได้มากที่สุดแต่มันได้แค่นี้เพราะกูใช้มือแกะสลักกับเครื่องเจียนิดๆหน่อยๆกูไม่ได้ขึ้นโมน สาม ดี นะงานมือล้วนๆเลย โอ้โหติด ติดผมยา มันกัดแล้วมันก็หายเลยว่ะ พาเจ๊งจริงๆขนาดเจ้าของแบรนด์ยัง ยังเอาไม่รอดอ่ะ สุดจริงๆเจนนี้นะฮะ เดี๋ยวเจนสี่จะออกนะทุกคนบอกก่อนนะใครจะซื้อเจนสามก็รีบซื้อนะเผื่อใครอยากสะสมนะบางคนซื้อไปไม่ตก มีหลายคนเลยซื้อไปสะสม ก็ขอบคุณมากครับที่สนใจเจนสามแบบสะสมกัน บางคนก็ซื้อไปสองตัวนะตัวหนึ่งเก็บตัวหนึ่งใช้อะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณมากที่อุดหนุนนะครับตอนนี้ยอดขายก็เจ็ดร้อยกว่าแล้วนะภายในระยะเวลา สองสาม เดือนนะถือว่าไวนะครับ ขายเรื่อยๆนะมือหงิกกันเลยทีเดียวผมกับเพื่อนทำนะครับก็เดี๋ยวเจน เจนสี่กำลังจะออกแล้วนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นมูล สาม ดี แล้วเดี๋ยวเจนนี้จะเป็นเจนที่ราคาหลักร้อยแล้วนะครับไม่ใช่ราคาหลักสิบแล้วนะถ้าเจนสี่เนี่ยบอกไว้ก่อนนะครับใครจะซื้อเจนสามก็รีบซื้อเลยเก็บสะสมเพราะว่าผมทำทีละเจนผมไม่ได้ทำแบบควบคู่กันไปนะเจนสี่ออกมาปุ๊บยังทำเจนสามอยู่อะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะส่วนใหญ่ผมจะทำทีละเจนไปเพราะว่ากูเหนื่อยกูเหนื่อยกูขี้เกียจทำทีละเจนขนาดหมวกกับเสื้อกูยังขี้เกียจเลยอยากขายของแต่ดันไม่ขยัน งานผมเยอะนะงาน YouTube เอ่ยงานโอ้งานวิไลเอ่ยผมทำหลายอย่างอะงานผมเลยเยอะนะผมก็เลยไม่ค่อยว่างแบบทำหลายๆอย่างนะครับกับไม่ค่อยว่างตอบแชทที่ไม่ได้ตอบแชทไม่ได้ไม่ไม่ใช่ว่าหยิ่งนะฮะคืองานผมเยอะจริงๆนะ กับยุ่งแล้วก็บางตัวก็ทักมาแบบว่าเลื้อนอ่ะกูเลยไม่ตอบนะฮะส่งมาทำไมอีโมจิชูนิ้วโป้งอ่ะโทรมาด้วยนะฮะโทรมาแบบ Messenger แต่ถ้า Messenger มันยังไม่ยอมรับมันจะโทรไม่ติดนะฮะโทรมาทำไมก็ไม่รู้นะบางคนเอาเฟซพ่อเฟซแม่มาเล่นนะครับกูเห็นทักมาแบบพี่ครับโอ้โหโปรไฟล์มึงนี่แก่กว่ากูอีกนะครับกูรู้เลยนะครับมึงเอาเฟซพ่อเฟซแม่มาเล่นนะฮะ
ทำเพื่ออะไร
คุณรู้ไหมครับว่า ความหมายของการตกปลาข้างทางคืออะไร สำหรับผมนะครับ มันคือการได้แบบ เนี่ย แบบเนี้ย ธรรมชาติ บางทีอยู่ในบ้านมันก็น่าเบื่อน่าเบื่อบางที เราขับรถผ่านๆอย่างเงี้ยเราไม่เคยมองมันเลยแต่พอมาตกปลาปุ๊บเราได้เห็นเออ มันก็สวยดีเหมือนกันนะอย่างแบบเนี้ยเห็นไหมทุ่งนา แล้วก็มีนก กระนุยเนี่ย ฮะ นกโจยกระตะปุกกระนุยนะนะอยู่ตรงนั้นนะออกมาตกปลานะครับ ไม่ได้ปลา ไม่แปลกถ้าอยากได้ปลานะครับไปตลาดแนะนำแต่ถ้าอยากจะได้รับฟีลลิ่งการตก การได้ปลาจังหวะทุกอย่างมาตกปลา ออกหมายแต่ละครั้งไม่ต้องไม่ต้องคิดว่าจะต้องได้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดทุกวันเนี้ย ไม่เคยท้อนะที่ว่าออกหมายข้างทางแล้ว ไม่ได้ปลาผมกลัวแต่ผู้มึงอ่ะจะท้อนะครับคนดูกูกลัวคนดูกูเนี่ยแหละท้อกับกูแต่กูไม่ท้อ คือไม่เคยรู้สึกท้อเลยสนุกตลอดทุกครั้งที่ได้มาออกตกปลาถึงจะแห้วถึงอะไรไม่เคยเครียดนะ คือแบบได้สนุกอ่ะเพราะผมรักมันจริงๆผมรักมันจริงๆครับการตกปลาเมื่อคิดจะตีแกงกู
มึงคิดจะตีแกล้งกูไอ้
ไม่ใช่ว่าที่ตกปลาอยู่ทุกวันนี้นะครับเพราะว่ามันได้เงินดีได้รายได้ดีหรือว่ามีแบรนด์ของตัวเองอะไรเงี้ยไม่ใช่นะมันจะมีอะไรวิเศษไปกว่าการที่คุณได้ทำสิ่งที่คุณชอบแล้วมันสามารถเลี้ยงดูคุณได้อะนั่นแหละคิดแค่นั้นนะถ้าผมไม่ชอบมันผมคงไม่มาตกต่อเรื่อยๆอ่ะคงไม่ทำคลิปตกปลาเรื่อยๆคงไม่ซื้ออุปกรณ์แบบบานเพอร์เวอร์ทุกวันเนี้ยซื้อไม่รู้กี่อย่างมาแล้วผมมีคำคมที่อยากจะให้พวกคุณลองคิดตามดูนะมาแล้วกูกาละครั้งหนึ่งนานแจ็คแป๊บซี่
เสียวเสียวเสียวตอนซอยเสียวตอนซอยเสียวเสียวที่สุดเสียวเสียวเสียวที่สุดเสียวที่สุดเสียวเสียวตอนซอย
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ถ้าเขาไม่รักคุณนะฮะคุณมารักการตกปลาก็ได้
มึงก็ทำให้กูขำมันแหละ
บลัดพลื้มันพลื้ทำไมกับไอ้เปรตนั่นไม่มีการเคลื่อนไหวไม่มีอะไรเลยสักอย่างมึงแค่จะตีกับแกงกูอะเออเออเออพวกพวกมึงดูนี่นะพวกมึงดูนี่นะเดี๋ยวกูจะทำอะไรให้ดูสวัสดีครับทุกท่านและนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านได้เห็นมากที่สุดและนี่ก็คือผลงานศิลปะของผมเองผลงานที่จากหมายข้างทางนะครับผมเป็นไงบ้างโอ้โหสวยงามกันเลยทีเดียวครับเฮ้ยทุกคนลูกคอกลูกคอกลูกคอกข้างหน้าว่ะนั่นนั่นยุบยิบยุบยิบยุบยิบเลยลูกคอกข้างหน้าเลยโอ้ยแหนหนาด้วยไปละลูกคอกค่อยๆวิ่งมาละอุ้ยอุ้ยสองคอกเลยสองคอกเลยสองคอกเลยเนี่ยมึงดูดวงคนจะเจ๊งอ่ะขนาดกูเจอลูกคอกลูกคอกยังไม่เอากูเลยแม่มันยังไม่เอากูเลยนะแล้วบอกว่ากูฝีมือไม่ถึงเนี่ยกูตกห่วยแตกเนี่ยเนี่ยกูเจอลูกคอกแล้วกูตีอัดเข้าไปแล้วนะครับแล้วผมก็กำลังทำการตกปลาอยู่นะฮะไม่รู้ว่าฝนจะตกแรงมากน้อยแค่ไหนนะฮะในตอนนี้ผมจะได้ตกต่อหรือเปล่าจะมีปลาให้ผมหรือไม่รอติดตามรับชมกันในวิดีโอนี้นะฮะโอ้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 กูไม่สู้แล้ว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 กูเพิ่งแว้นรถมากูเพิ่ง แวกรถกูเพิ่งแวกรถมึงใจเย็นมึงใจเย็น ว่าไงเหมียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเสียดายมากนะครับโดนกัดไปสองสามทีแต่ไม่อยู่นะครับกัดแบบแต๊บๆทุกวันนี้ปลาช่อนตกยากมากเลยนะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับอาจจะแบบว่ามันโดนเสียวจนมากเกินไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมอย่าลืมไปอุดหนุนกบยางพาเจ๊งแล้วก็เสื้อกูด้วยนะครับเนี่ยเสื้อกูนะครับเห็นไหมมึงเห็นไหม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ